สวัสดี ยินดีต้อนรับภาค ทำไมต้องมาที่ ภาคโดน damage ห้ากระโดด พูดผิดใช่ไหม ใช่ มันคือภาครวมของภาคสี่นั่นเอง และเราก็ได้รับภาคนี้เป็นภาคที่สี่เรียบร้อย ความจริงควรจะได้ภาคเศษแต่ทำไมอะที่เรียกว่าภาคหนึ่ง อันนี้เราก็ภาคที่สี่นะ โอ้เปิดมาเจอท่านี้ ซีก็ ให้ปลูกซีแล้วกัน ไบโอม มีไก่ ดิวดิว ชืบ ชืบเอ้ย ลืม งั้นได้กดตัวเมื่อกี้เนี่ย จื้ออ่อนไว้ ทีทีที ไม่ได้มาหาด่ะ เบส จืบ อ่ะตัด ตัด ตัด ไม่มีหญ้าให้ผมเลยดอกเลย เฮ้ยนี่ไง ตอนนี้ ได้อยู่ได้อยู่ มีซีด จะใช้เป็นประโยชน์ก็ได้อะ ยัง
ข้าว
หมดแล้ว
ข้าวต้มไม่พอใจคนดู ไปทำงานเลย
ไม่ดอก ตัดไม้ภารกิจง่ายๆไม่รู้จักทำ เราต้องทำภารกิจการฆ่าสัตว์ก่อน
อืม มีร้าน ฝั่งย้ายเหลืองพอหรือคุยเราตรงนี้
เฮ้ยเจออะไรเอ้
ไม่เคย พอถึง
ยขนแกะสีดำ ดำก็ดำดีดำดีดำมีคุณไม่ได้ฆ่าแกเลยอ่ะก็อาถึงหน่อยหรอกอ่ะ โอ้โหเจอจังไป วิ่งแล้วสปีดไปฆ่าแกกันเอ้ยเดี๋ยว โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือเหมืองใหญ่ เองเลือกคน
ก็บอกพี่ไปเลยว่าถ้าไป ทุกอย่างของยามพอมีแล้วไม่เอาไปฉันเหนื่อย
แรงมาก
แต่เราก็ไม่ต้องหาใครเราก็หาเหตุผลคนเดียว เราหาตัวเอง เราหาไม่เจอเราก็หา แบบนี้
ประมาณนี้น่าจะพอใจแล้วนะ
แต่คุณกิตน่าจะรู้แล้วแหละหนูว่าโต้งกับคุณกิตต้องคุยกันแล้วแหละ
ค่าตีไว้ก่อนเลยเฮ้ย กล่องเหรอครับไปก่อนครับไปก่อน
ไม่ได้ ฝนตกแล้วก็แบบยาวเลย
เดี๋ยวจะไปต่อดีกว่า เดี๋ยวนะ
จริงๆนะ
ขุดดินสิ แอปเปิลที่ฉันทำตกเอาไว้เก็บหน่อยได้ไหม
เราก็คือเหมือนกันนะคะ
เออดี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 ดูดาดาดาดี
ให้อาจารย์สรรเสริญเยินเยอจริงๆ อาจารย์
เอ้ยเอาสองอันน่าจะพอใจแล้วนะ เออ เกือบ พอใจบอก โฆษณา ผมใช่ไหม นี่ ของดีของดีอันนี้ของดี เออนี่ของดีนี่ของดีเดี๋ยวนะการที่เราจะครับลองข้ามลงก่อน ดอกไม้อ๋อไม่ใช่ดอกไม้ มองไงเป็นบอกอ๋อ เออสิคนบ้านไหน คนบ้านนี้ เออว่าคนบ้านนี้ ไม่ใช่ เออ ตายตายเด็ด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 อีซีเด็ดอีซี หยุดนั่งแล้วไปกุดบอกซะ ก็ตาย
ไม้ชอบไม้
ดูละลายก่อนแล้วกัน
ชอบไม้ชอบไม้ชอบ
แล้วก็ อ๋อ
ไม้ชอบ
แล้วก็
ไป อืม
เอ้ย
อืม อืม
เฮ้ย
มันตีอย่างเงี้ย ไปเลยปะ ฮะอะไรนะ
โอ้ไม่นะ วี
จะไปไหม
เอ้ยเอาไปลาวาไปลาวา เอ้ยลาวาลาวาลาวา
จะไปไหม
ใช่ใช่ใช่